สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่หก ตอน สามลบหนึ่ง เท่ากับไร้ความหวัง ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ดูเหมือนในอดีตจะเคยมีสิ่งที่เรียกว่าดวงอาทิตย์อยู่ เปลวไฟสีขาวส่องสว่าง ท้องฟ้าสีครามแผ่กว้างไกลออกไป มันดูจะเล่าขานมาแบบนั้น เพราะสงครามครั้งใหญ่ระหว่างเหล่าเทพเจ้ากับข้ารับใช้ที่ถูกสร้างขึ้นมาทำให้แผ่นดินลุกไหม้ เท่าทานปกคลุมอยู่ทั่วท้องฟ้า เท่าทานเหล่านั้นลอยขึ้นไปปะทะกับพลังของดวงดาวที่ไหลเวียนอยู่ปะทะกับวิถีพลังวิญญาณทำให้เกิดแสงสว่างจนท้องฟ้าถูกย้อมด้วยสีแดง สีแดงนั้นปกคลุมไปทั่วแผ่นดินที่ยังคงมีแต่การเข่นฆ่าอย่างต่อเนื่อง ไม่แน่ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นเสียงกรีดร้องกับเลือดของดวงดาวก็เป็นได้ มีเพียงแค่ขี้เถ้าสีน้ำเงินเท่านั้นที่ล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าสีเลือด อีวานขมวดคิ้วและเงยหน้ามองท้องฟ้าสีแดงที่ขมุกขมัว ระหว่างนั้นขี้เถ้าดำที่ส่องแสงสีน้ำเงินก็ยังคงปลิวลงมาทับถมบนทุ่งหลาง อีวานนึกไปถึงความรู้สึกที่ตัวของมนุษย์จะสามารถรู้ได้และเลื่อนลอย แสงสีน้ำเงินนั้นถูกบอกว่าเป็นประกายของพลังวิญญาณ ซึ่งเดิมทีมนุษย์ที่สามารถมองเห็นบนท้องฟ้าถูกย้อมเป็นสีแดงได้ก็เพราะการหักเหของแสงหรืออะไรประมาณนั้น ซึ่งความจริงแล้วพลังวิญญาณจะมีสีฟ้าขาว ทำไมมนุษย์ซึ่งไม่มีประสาทสัมผัสที่เชื่อมต่อกับวิถีพลังวิญญาณถึงได้มองเห็นสิ่งนั้น ดูเหมือนเพราะว่าสิ่งนั้นคือประกายสุดท้ายของวิญญาณที่ถูกทำลายและเข้าปะทะกับขี้เถ้านั่นเอง สะเก็ดวิญญาณมีพิษถึงตายสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดรวมทั้งมนุษย์ ถ้าสัมผัสเข้าผิวก็จะถูกเผา ถ้าเข้าไปในดวงตาก็จะเสียแสงสว่าง หากกินเข้าไปอวัยวะภายในจะละลาย การที่ถูกเรียกว่าขี้เถ้าดำ ทั้งที่ส่องประกายสีน้ำเงิน ก็เพราะว่าสิ่งนั้นคือความตายนั่นเอง หรือไม่ก็อาจจะเป็นความเวทนาก็ได้สินะ หน้ากากป้องกันที่คลุมทั่วศีรษะ ชุดเกราะขนหนาที่ปกป้องร่างกายจากคลื่นความหนาวเย็นอันรุนแรง ถ้าถอดทั้งหมดนี้แล้วไปนอนอยู่แถวนั้นได้แล้วก็ แผ่นดินกับสายลมมรณะก็จะทำให้หลับไหลอย่างหมดทุกข์ ยากจะหยุดพัก ทำงานมาตลอดตั้งแต่เช้า สัมผัสที่มือเท้าไม่เหลือแล้วอยากจะกินซุปร้อนๆล้างขี้เถ้าแล้วก็ฉายหน้าอกเมียนอนแทนหมอนสักทีถ้าไม่สมหวังละก็จะยอมให้อีวานตัวสั่นและตัดความคิดถึงสิ่งล่อลวงนั้นออกไปเกิดมาในโลกแบบนี้แต่ไม่มีทั้งเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่และเหตุผลที่จะตายแบบนี้นะ ไม่เอาด้วยหรอกอีวานขี้เถ้าเข้าสมองไปแล้วหรือไงอีวานดึงสติกลับมาด้วยเสียงทุ้มต่ำของเพื่อนเขากระพริบตาหลายครั้งและมองไปยังเพื่อนทั้งสองคนข้างๆแค่พักหน่อยเดียวน่าอาเลฉันเองก็ถึงวัยแล้วมั่งเนี่ยถ้านายถึงวัยก็เท่ากับว่าพวกเราเกือบจะแย่แล้วสิเนี่ยอาเลยิ้มเจือนๆแล้วบอกเช่นนั้นอีวานตอบกลับเด็กหนุ่มที่อายุน้อยกว่าตัวเองหนึ่งรอบราวกับประชดว่าเตรียมใจไว้เหอะวันหนึ่งอยู่ดีๆไอ้ที่ฝืนทำมาตลอดมันจะทำไม่ได้ขึ้นมาลิคุนายเองก็ด้วยอีวานพูดแบบนั้นและมองไปยังลิคุหัวหน้าของพวกตนเด็กชายที่อายุน้อยที่สุดในสามคนสีหน้าของเขาถูกซ่อนไว้ด้วยหน้ากากและแว่นกันลมที่ทำให้มองไม่เห็นแต่ก็ยังสามารถมองเห็นดวงตาสีดำสนิทราวกับความมืดที่ไม่มีอะไรสะท้อนกลับมาผ่านแว่นกันลมนั้นได้ขอบคุณที่เตือนงั้นถ้าพักเสร็จแล้วล่ะก็ไปกันต่อเลยลิคุกล่าวออกมาเช่นนั้นที่ผ่านมาในสภาพคลุมหนังสัตว์และคลานไปตามพื้นราวกับจะลอดผ่านเงาหินเสียสัมผัสจากทั้งมือและขาไม่ได้กินอะไรทั้งสิ้นทั้งหมดเพื่อที่จะไม่ให้ศัตรูหาเจอเพื่อที่จะมีชีวิตรอดและเพื่อที่จะมายังที่แห่งนี้อีวานพยักหน้าตอบกับลิคุและจ้องมองลงไปยังด้านล่างของเนินอย่างเงียบๆที่อยู่ตรงนั้นคือหลุมอุกกาบาตขนาดใหญ่และภูเขาเหล็กที่ล่วงมาอยู่ตรงกลางสิ่งนั้นคือเรือเหล็กลอยฟ้าที่พวกดราฟสร้างขึ้นซากของเรือรบลอยฟ้าสิ่งที่หลงเหลือจากปรากฏการณ์มหันตภัยธรรมชาติที่ชื่อการปะทะกันเล็กน้อยซึ่งเกิดขึ้นที่นี่หลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้เป้าหมายของพวกลิคุก็คือการขุดคุยทรัพยากรที่พอจะใช้งานได้จากตรงนั้นอีวานซ่อนตัวอยู่ตรงเงาของรอยแยกของเกาะหุ้มเรือที่พอจะเข้าไปในซากนั้นได้และถามลิคุว่าเข็มทิศวิญญาณละไม่ไหวขี้เถ้าดำรุนแรงเกินไปเลยหมุนตามการตอบสนองของพลังวิญญาณแค่นั้นได้ยินคำตอบของลิคุเช่นนั้นอีวานก็สบถในใจว่าเอาละเชือกที่ผูกชีวิตเอาไว้หายไปอีกหนึ่งแล้วเข็มทิศวิญญาณของที่มีหินประกายซึ่งตอบสนองกับพลังวิญญาณขนาดใหญ่ผสมเข้ากับหินออบซิเดียนธรรมดามันจะตอบสนองกับพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ในร่างของเหล่าเทพเจ้าและพวกข้ารับใช้หรือก็คือพวกสัตว์ประหลาดและบอกทิศทางให้รู้เป็นอุปกรณ์ที่พี่สาวของลิคุเป็นคนสร้างทว่าตอนนี้มันกลับไม่สามารถใช้งานได้เท่ากับว่าสิ่งที่ใช้ในการตรวจจับศัตรูก็เหลือแค่ประสาทสัมผัสทั้งห้าของพวกตัวเองเท่านั้นเมื่อจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่เป็นสัตว์ประหลาดและมีสัมผัสซึ่งทิ้งห่างมนุษย์ไว้ไกลแสนไกลแล้วคงบอกได้แค่ว่าหัวเราะไม่ออกใช่ หัวเราะไม่ออก และลิคุก็พูดต่อโดยที่ไม่หัวเราะออกมาว่า เคลื่อนที่โดยระวังตัวให้มากที่สุด อีวานกับพรรคพวกอีกคน หรือก็คืออาเล พยักหน้าตอบลิคุโดยไม่ส่งเสียง และเข้าไปภายในซากเรือ เขาปัดขี้เถ้าที่ทับถมอยู่ออก นั่งลง และนึกซ้ำขึ้นในใจว่าที่รอดชีวิตจนถึงตรงนี้ได้ เพราะแค่ดวงดีเท่านั้น ตั้งสติไว้เซ่ วินาทีถัดไปที่อีวานพูดแบบนั้นกับตัวเอง สติเขาก็ไม่สับสน กลายเป็นเศษฝุ่นที่ไม่มีค่าจะให้สนใจ กลบทั้งลมหายใจหรือแม้กระทั่งเสียงเต้นของหัวใจ แต่สัมผัสทั้งห้าก็ยังเฉียบคม จนไม่คลาดสายตาแม้แต่เศษฝุ่นหนึ่งเม็ด และเริ่มตรวจสอบภายในเรือ อันตรายมีอยู่น้อยมาก สงครามห่างไกลออกไปแล้ว ที่พวกตัวเองอยู่ก็คือภูเขาขยะที่ถูกทิ้งเอาไว้ แต่ว่าก็ห่างไกลกับความปลอดภัย อาจจะมีสัตว์ประหลาดที่พลัดหลงกับพื้นที่ทำสงครามอยู่ก็ได้ หรือไม่แน่ว่าอาจจะมีเผ่าอื่นลาดตระเวนอยู่ โดยไม่ได้เกี่ยวข้องกับสงครามก็ได้ หรือก็ไม่แน่ว่าถ้าเกิดความเป็นไปได้หนึ่งในหมื่นที่ดอฟบนเรือลำนี้จะยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ได้ ถึงจะอยู่ในสภาพปางตาย ชีวิตของพวกเขาก็คงจบลงตรงนั้นไม่ต่างกัน นี่ละคือความเป็นจริง ไม่ไหวเลย น่าเหนื่อยใจสุดๆ เป็นความจริงที่ไร้ความยุติธรรม แค่ดอฟถืออุปกรณ์ช่วยเพิ่มพลัง และพูดออกมาคำเดียวเท่านั้น ก็เปลี่ยนมนุษย์หลายร้อยคนให้เป็นเศษฝุ่นได้แล้ว นั่นคือคนที่พวกตัวเองกำลังต่อสู้อยู่ และซ่อนตัวเพื่อจะมีชีวิตรอด ด้วยเหตุนี้ อีวาน เฮ้ย ผลงานครั้งใหญ่เลย เสียงยินดีที่ดังกระหึ่มจากด้านหลัง ทำให้อีวานกุมศีรษะและหันกลับไป ในจุดที่ห่างไปเล็กน้อย อาเลซึ่งอยู่ในสภาพตื่นเต้น และตาเป็นประกาย โบกมือขวาให้กับพวกเขาอยู่ มาเร็ว ไอ้นี่สุดยอดไปเลย อาเลกล่าว อีวานต้องมองใบหน้าของอาเลด้วยสายตาเหนื่อยใจและมองไปยังลิคุที่อยู่ข้างๆ ลิคุไม่พูดอะไร เขาเพียงแค่ยกมือข้างหนึ่งขึ้นช้าๆ และทำท่าปาดคอ แค่นั้นก็เพียงพอที่จะทำให้อาเลซึ่งตื่นเต้นอยู่ตัวสั่นแล้ว โทษที แต่แต่ว่ายังไงก็ช่วยดูนี่ก่อนเถอะ สิ่งที่อาเลหาเจอ มองผ่านๆดูเป็นกล่องเล็กๆใบหนึ่ง เป็นวัตถุที่คล้ายกับตัวต่อ ซึ่งมีชิ้นส่วนหลายชิ้นประกอบเข้าด้วยกัน แต่ว่าพออาเลหยิบมันขึ้นมา และออกแรงบิด กล่องก็ส่องแสงสีลุ้งออกมา แผนที่ขนาดใหญ่ที่ถูกใช้ออกมากลางอากาศ ทำให้อีวานอ้ำอึ้งไม่สามารถเก็บอาการตกใจเอาไว้ได้ หรือว่า แผนที่โลกเหรอ เออ แล้วยังเป็นฉบับล่าสุดด้วย ลิคุตอบกลับอีวานออกไปเช่นนั้น แผนที่โลกที่ผ่านมาสามารถสร้างแผนที่จากข้อมูลที่รวบรวมมาและการสำรวจของพวกตัวเอง แต่ว่าเส้นที่ถูกปล่อยออกมากลางอากาศนั้นบ่งชี้ถึงเส้นแบ่งและวางแผ่นดินกับทะเลอย่างละเอียดและชัดเจนสำหรับโลกแห่งนี้ซึ่งสภาพแผ่นดินเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะสงคราม สิ่งนี้น่ะเป็นสิ่งล้ำค่า ไม่ใช่แค่นั้น มันแสดงแผนที่สงครามกับแผนผังกองกำลังในปัจจุบันด้วย เหมือนจะมีการเข้ารหัสไว้ แต่ถ้าเป็นภาษาดราฟแล้วก็ เราอ่านได้ไม่มีปัญหาลิคุบอกไม่แปลกที่อาเลจะตื่นเต้นมีความเป็นไปได้สูงมากที่พวกเขาจะสามารถรับรู้ถึงสถานภาพสงครามในปัจจุบันได้ถ้าสามารถคาดเดาจุดทำสงครามหลังจากนี้ได้ก็สามารถชี้ตำแหน่งที่อยู่อาศัยที่มีอันตรายต่ำสุดได้ด้วยลิคุพูดด้วยเสียงใจเย็นกับผลงานครั้งใหญ่ที่ไร้ที่ตินี้ว่าอีวานอาเลแบ่งซ้ายกับครึ่งขวาเอามาเทียบกับแผนที่ที่มีอยู่แล้วปรับให้ตรงกันซะฉันจะลอกแผนผังสงครามกับตำแหน่งวางกองกำลังเองหลังจากได้ยินคำสั่งของลิคุเช่นนั้นอีวานกับอาเลก็ตอบรับคำสั่งพร้อมกันโดยที่ยังเก็บอาการตื่นเต้นได้ไม่หมดพวกเขาหยิบกระดาษกับหมึกและเครื่องมือวัดออกมาจากกระเป๋าหลังแล้วเริ่มทำงานด้วยความรีบร้อนแต่ก็ลอกแผนที่ลงไปอย่างถูกต้องแม่นยำแต่ว่าอาเลก็ส่งเสียงออกมาราวกับนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เฮ้ยลิคุไม่เอาเจ้าเครื่องฉายแผนที่ออกมากลับไปด้วยเหรออาเลกล่าวถามพอลิคุเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆอาเลก็พูดต่อว่าแบบนั้นแน่นอนกว่าไม่ใช่หรือไงถ้าขนาดเท่านี้ก็ไม่ได้ลำบากอะไรด้วยเสียดายทั้งกระดาษทั้งเวลาเมื่ออาเลกล่าวเช่นนั้นลิคุก็บอกว่าไม่อนุญาตจะเอาของที่ทำงานด้วยพลังวิญญาณกลับไปไม่ได้รีบๆลอกไปซะแต่ว่าถ้าแค่นี้ล่ะก็อาเล ลิคุเรียกชื่อของอาเลด้วยเสียงแหลมราวกับใบมีดถ้าอยากตายก็บอกมาฉันจะทำให้สมหวังเองลิคุกล่าวดวงตาไร้ประกายสีหน้าไร้อารมณ์ลิคุพูดเสียงต่ำพร้อมกับรังสีอาฆาตดำมืดราคามันถูกกว่าโดนพวกสัตว์ประหลาดที่จับพลังวิญญาณได้บุกมาทำให้หมู่บ้านกลายเป็นหลุมอุกกาบาตเยอะลิคุบอกอาเลเลยกล่าวว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนะฉันผิดเองอาเลถูกสีหน้ารุนแรงของลิคุกดดันและส่ายหน้าไปมาแต่แต่ว่าไม่เห็นจะต้องกลัวขนาดนั้นเลยไม่ใช่เหรอเมื่ออาเลกล่าวเช่นนั้นอีวานจึงพูดแทรกราวกับเป็นการเตือนว่าคำพูดของลิคุยังไม่ลืมจุดยืนของพวกเราใช่ไหมอีวานกล่าวแต่ว่าด้วยสีหน้าที่จริงจังทำให้อาเลพูดอะไรไม่ออกหลังจากนั้นอาเลก็ขอโทษออกมาเบาๆตอนนั้นเองก็มีแรงสั่นสะเทือนเบาๆส่งมาจากพื้นทั้งสามคนย่อตัวลงและพุ่งตัวเข้าไปซ่อนในเงาในพริบตาราวกับนัดแนะกันเอาไว้พยายามจะคุมหัวใจที่เต้นแรงให้สงบกลบลมหายใจย่อตัวลงอีวานมองไปหาลิคุที่ทำเช่นเดียวกันอยู่สุดยอดไม่เปลี่ยนส่งสัมผัสที่กระจายออกมาไปยังพื้นใช้ปลายนิ้วรับข้อมูลจากพื้นและใช้มืออีกข้างวางไว้ที่หูไม่ต้องพูดเรื่องการดูด้วยสายตาแค่โผล่หน้าออกไปก็เท่ากับการฆ่าตัวตายแล้วแต่ว่าการจะเอาหูแนบพื้นก็ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้หูกับเสียงจากที่อื่นนอกจากพื้นด้วยด้วยวิธีซึ่งตรงตามหลักการเกินไปนั้นทำให้ลิคุแยกแยะข้อมูลที่ศัตรูส่งออกมาได้ถึงจะแค่การสั่นสะเทือนหรือแสงความรุนแรงและจังหวะก็ทำให้คาดรายละเอียดได้มากพออีวานเลียริมฝีปากใต้หน้ากากป้องกันและเพ่งสมาธิไปที่สัญญาณมือของลิคุระยะห่างราวสามสิบเคนหนึ่งเคนจะเท่ากับประมาณ หนึ่ นึ่งจุดแปดหนึ่งแปด เมตร มันเดินด้วยสองขา เชื่องช้า เฮ้ยโกหกนาคาดการจากระยะเดินที่ลิคุส่งสัญญาณมือมา ส่วนสูงของศัตรูคือ ยี่สิบ ซาคุ หนึ่งซาคุจะเท่ากับประมาณ สามสิบจุดสามศูนย์ เซนติเมตร มันสูงกว่ามนุษย์สามเท่า เคลื่อนไหวเชื่องช้า นั่นก็หมายความว่ามันกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่ ที่แผ่นหลังของอีวานมีเหงื่อเย็นๆซึมออกมา ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณ บ้าเอ้ย เดโบเนียหรือเผ่าพูดอสูรงั้นเหรอ แน่ใจได้โดยไม่ต้องรอสัญญาณมือจากลิคุเลย มันคืออสูรที่ราชาปีศาจแฟนทาสมา หรือเผ่ามายาลวงตาที่กลายพันธุ์ไปแล้วสร้างขึ้นมา โดยพื้นฐานแล้วเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความฉลาดต่ำ บอกว่าเป็นสัตว์ที่รับความฉลาดมาอย่างครึ่งครึ่งกลางๆก็ได้ มีพลังที่น่ากลัว แต่กลับถูกเหยื่ออย่างพวกตัวเองรู้ตัว เพราะมีสติแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ก็เลยเสียสัญชาตญาณในการซุ่มรอเหยื่อไปด้วย แล้วยิ่งเป็นเดโมเนียที่มาอยู่ในที่แบบนี้ด้วย ก็ต้องเป็นพวกที่อยู่ในชั้นต่ำสุดของพวกมันแน่นอน คงจะเป็นพวกออเกอร์หรือทรอ แล้วถ้าอย่างนั้นจะสู้ด้วยพลังของมนุษย์ได้ไหม เป็นไปไม่ได้ รู้ดีอยู่แล้วนี่ ใช่ ไม่มีทางทำได้ ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นแค่เดโมเนียชั้นต่ำแค่ไหน แค่แกว่งมือครั้งเดียว มนุษย์ก็จะกลายเป็นเศษเนื้อแล้ว ที่เจ้าพวกนั้นไม่ระวังตัวหรือซุ่มรอเหมือนกับสัตว์ป่า ก็เพราะไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น ตนเองคือผู้แข็งแกร่ง พลังของตนเองจัดการได้ทุกเรื่อง เพราะเข้าใจด้วยความรู้ระดับเด็กๆแบบนั้นยังไงล่ะ ด้วยอาวุธที่มีตอนนี้ ไม่สิ ถึงจะเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ ก็ไม่มีมนุษย์ที่สามารถฆ่าเดโมเนียได้ แล้วก็ไม่มีความหมายด้วย ถึงจะใช้ความรู้ แผนการและกับดักอย่างเต็มที่จัดการเดโมเนียได้ แล้วจะมีความหมายอะไร มีแต่จะถูกเดโมเนียระดับสูงเพ่งความสนใจ และถ้าถูกตัดสินว่ามนุษย์เป็นอันตรายละก็ มนุษย์จะถูกตัดรากถอนโคน โดยไม่มีทางต่อต้าน ด้วยเหตุนี้สิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็มีเพียงอย่างเดียว คือการหนีไม่มีความจำเป็นจะต้องคิดถึงตัวเลือกอื่นนอกจากนี้ พวกเขาจะต้องไม่มีตัวตน จะมีตัวตนไม่ได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ถูกค้นพบ มนุษย์ไม่ได้รับอนุญาตให้ต่อต้าน จะต้องเป็นเหยื่อที่ถูกล่าเท่านั้น ด้วยเหตุนี้อีวานถึงคาดการได้ ว่าลิคูที่หันกลับมาช้าๆ และมองมาทางเขาจะพูดอะไรออกมา อีวาน คำสั่ง ตายที่นี่ ลิคูพูดออกไปเช่นนั้น อันเชส ฉันจะรับหน้าที่เอง อีวานตอบรับโดยไม่ลังเลเช่นนั้น ด้วยรอยยิ้มเจือนๆ เขายัดสัมภาระที่แบกอยู่ให้อาเล และเดินออกไปราวกับเป็นเรื่องธรรมดา อีวานยิ้มราวกับปลอบโยนอาเลที่รับสัมภาระไปด้วยมือที่สั่นไม่หยุด รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อาเล ตรงนี้น่ะจะต้องมีใครสักคนตายเท่านั้น อีวานกล่าวออกมาเช่นนั้น ใช่แล้ว คนหนึ่งเป็นตัวล่อ และสองคนที่เหลือจะอาศัยช่องว่างนั้นหนีไป มีแค่ทางนี้เท่านั้น สามสิบ เคน ระยะทางที่มนุษย์วิ่งผ่านไปได้ด้วยเวลาแค่ แปด วินาที ถ้าเจอกับเดโมเนียเข้าในระยะใกล้ขนาดนั้น ก็ไม่มีทางเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถ้าหนีไปทั้งสามคนละก็ กรณีที่ดีที่สุดคือ ถูกพบและตายทั้งหมด ส่วนกรณีเลวร้ายที่สุดก็คือการถูกสะกดรอยตามไปจนถึงหมู่บ้าน เป็นศัตรูที่มีความรู้พอจะทำเรื่องแบบนั้น ที่ลิคุคิดก็คือ ใครจะเป็นผู้เสียสละตรงจุดไหน แค่เท่านั้นเอง เราจะเสียลิคุไปไม่ได้ อาเล นายเองก็ยังหนุ่ม ใครจะเป็นคนรับหน้าที่ มันก็เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ว่าถึงจะเป็นแบบนั้นก็เหอะ อาเลกล่าวขัดอีวานเช่นนั้น อีวานก็ยิ้มออกมา หลังจากนั้นเขาก็ปลดเชือกรัดที่คอ แล้วค่อยๆถอดหน้ากากป้องกันออก อากาศเย็นๆภายนอกเข้ามาสัมผัสผิวหนัง ความตื่นเต้นหายไปอย่างน่าประหลาด ลมที่พัดเข้ามาทำให้เหงื่อที่ระอุ และกลิ่นของหนังสัตว์ที่คลุมอยู่ จางหายออกไปจนรู้สึกดี ไม่ต้องใส่ใจหน้าอาเล เพื่อป้องกันพวกพ้องกับครอบครัว มันเป็นเหตุผลการตายที่ยอดเยี่ยมเลยไม่ใช่หรือไง อีวานพูดแบบนั้น และยื่นหน้ากากให้กับอาเลที่ตัวสั่นไม่หยุด โถ่เว้ย บ้าเอ้ย บ้าที่สุด อาเลกล่าว อีวานตบบ่าของเพื่อนที่คบหากันมานาน แล้วหันกลับไป จ้องมองผ่านแว่นกันลม ไปยังดวงตาสีดำของลิคุที่มองมาทางพวกเขา และพูดต่อไปว่า ไปละนะลิคุ ฝากครอบครัว ฝากลูกฉันด้วยล่ะ อีวานกล่าวเช่นนั้น ลิคุไม่ขยับแม้แต่นิดเขาจ้องมองอีวานโดยไม่หลบสายตา และพยักหน้าคืนกลับมา เออ ฉันจะดูแลให้เอง ลิคุพึมพำเช่นนั้น ส่วนอีวานก็บอกว่า ขอโทษ คำพูดที่อีวานเผลอพูดออกไป ทำให้ลิคุถามอย่างประหลาดใจกลับมาว่า ทำไมนายถึงขอโทษ อีวานก็บอกแค่ว่า โทษที อีวานเพียงแค่พูดซ้ำอีกครั้งเท่านั้น นี่ อีวาน นายนะอาเลพูดเช่นนั้นด้วยเสียงสั่นๆมาจากด้านหลัง แต่ว่าอีวานกลับหันหลังให้เขาและโบกมือให้ราวกับเป็นการแก้เขิน อาเล ฝากลิคุแทนส่วนของฉันด้วย งั้นขอล่วงหน้าไปก่อนละเว้ย อีวานกล่าว อีวานกับพวกลิคุพุ่งออกไปจากมุมอับพร้อมกัน หากแต่เป็นคนละทิศทาง ต่างกับพวกลิคุที่ย่อตัววิ่งก้าวสั้นๆ อีวานเขาหนีอย่างเต็มกำลังพร้อมกับส่งเสียงดังลั่นออกมา มองเห็นศัตรูที่รู้สึกถึงฝ่ายนี้ พุ่งเข้ามาโดยแหวกเศษซากเหล็กเป็นทาง ศัตรูที่มีขนาดใหญ่มาก ใหญ่โตยิ่งกว่ามนุษย์สามเท่า ตามที่ลิคุคาดการไว้ กล้ามเนื้อขนาดใหญ่ที่ถึงจะมีขนสีดำหนาปกคลุม ก็ยังเห็นได้ชัด ฟันเรียงอยู่ในปาก ซึ่งแยกกว้างออกไปเกินครึ่งของใบหน้าอย่างไร้รูปแบบ อีวานหัวเราะเยาะให้สัตว์ประหลาดแบบนั้น มันพุ่งเข้ามาใส่โดยไม่สนใจสิ่งรอบข้างเลย อีกด้านของสัตว์ประหลาด ด้านตรงข้ามกับอีวาน มีร่างของพวกลิคุซึ่งหนีไปโดยไม่ลังเล สัตว์ประหลาดมัวมาสนใจตัวเองที่วิ่งเสียงดัง จนไม่รู้สึกตัวเลยสักนิด อีวานเกิดรู้สึกสนุกสนานขึ้นมาเลยตะโกนออกไป หันสายตากลับมาและวิ่งเร็วขึ้นอีก แผนกนกต่อไปได้ดี ต่อไปก็แค่ดึงความสนใจเจ้าสัตว์ประหลาดนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยังไงก็อยากจะทำผลงานให้ยอดเยี่ยมที่สุดไม่ใช่หรือไงก็นี่นะเป็นงานสุดท้ายของชีวิตของอีวานแล้วไงใช่หน้าที่ของตัวเองจบลงตรงนี้มันเป็นงานง่ายๆที่แค่วิ่งไปจนถึงจุดจบของชีวิตเท่านั้นขอโทษนะลิคุให้ทำแต่เรื่องยากลำบากมาตลอดอีวานคิดเจ้าลิคุคนนั้นต่อจากนี้ก็ยังมีงานที่เจ็บปวดหนักอึ้งและยากลำบากรออยู่เป็นภูเขาต่างจากตัวเองที่จะสบายในอีกไม่กี่นาทีหรือไม่แน่ว่าไม่กี่วินาทีเฮ้ย เรื่องเลวร้ายจริงๆแต่ว่าก็ฝากด้วยล่ะบ้าเอ้ยอีวานกล่าวภาพดวงตาดำราวกับความมืดมิดของลิคุผุดขึ้นมาแม้แต่ตอนที่มองกลับมาหาอีวานที่ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรฉายอยู่เลยทั้งความกลัวลังเลความสับสนหรือทั้งความเจ็บปวดและโศกเศร้าที่ไม่มีอยู่เลยแม้แต่นิดเพราะเหตุนั้นถึงได้สามารถเชื่อมั่นได้สามารถทิ้งชีวิตด้วยคำสั่งของเด็กชายที่อายุน้อยกว่าตนเองได้ถ้าเป็นแววตาสีดำนั่นที่ถึงจะเป็นชีวิตของตนเองก็คงใช้งานจนพังเป็นเศษซากได้ในยามจำเป็นละก็เชื่อได้ว่าจะสามารถใช้ชีวิตนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมมากกว่าใครทั้งหมดแต่ว่าเข้าใจดีเลยว่านั่นเป็นภาระหนักขนาดไหนแต่ว่าลิคุคิดอย่างอื่นนอกจากการพึ่งพานายไม่ออกเลยละอีวานกล่าวเพราะฉะนั้นเขาถึงได้เผลอขอโทษออกไปกับการที่ได้รับเหตุผลที่จะตายไม่มีทางอยากตายอยู่แล้วละที่หมู่บ้านอีวานมีภรรยาผู้น่ารักกับลูกสาวที่น่าภาคภูมิใจของตัวเองรออยู่เขาอยากจะพยายามหนีให้รอดแล้วไปตายโดยรับความสุขแสนอ่อนโยนจากภรรยากับลูกแต่ว่าเรื่องนั้นมันต่างจากการตายราวกับหลับไหลโดยมีขี้เถ้าสีน้ำเงินนี้ทับถมใสมันดีแค่ไหนกันล่ะฮะมันน่ารังเกียจอีวานคิดตัวเองที่เวลานี้ก็ยังไม่เลือกความสุขแบบนั้นช่างน่ารังเกียจจากก้นบึ้งของหัวใจไม่เอาหรอกจุดจบแบบนั้นเท่านั้นที่เขาไม่ต้องการแค่เรื่องที่ตายอย่างไร้เหตุผลไร้ความหมายแบบนั้นเท่านั้นขอโทษแต่ว่าขอร้องละยกโทษให้ทีอีวานกล่าวออกไปในโลกที่พังทลายและบ้าคลั่งและโหดร้ายแบบนี้เกิดอย่างไร้ความหมายมีชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัวค้นพบความสุขเล็กๆและก็ถูกแย่งชิงไปถูกฆ่าการมีชีวิตอยู่ในโลกที่มีเรื่องแบบนั้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆจะมีความหมายอะไรกันผู้ที่ตอบข้อสงสัยแบบนั้นให้ก็คือเด็กชายคนนั้นหรือก็คือลิคุปกป้องพวกพ้องปกป้องครอบครัวมีชีวิตรอดและตายเพื่อใครสักคนที่จะได้เจอกับจุดจบของสงครามงดงามที่สุดสมบูรณ์แบบมีหลักฐานอะไรที่บอกว่าตัวเองมีความหมายอะไรสักอย่างที่ชัดเจนกว่านี้อีกหรือไงเป็นวิธีตายที่เท่จนจะตายได้เลยไม่ใช่หรือไงใช่แล้วลองพูดออกมาดีกว่าฉันน่ะตายเพื่อปกป้องพวกพ้องกับครอบครัวยังไงล่ะอีวานตะโกนออกไปเช่นนั้นเอาละพูดกับใครที่ไหนแล้วจะอายอะไร ได้กลิ่นเหม็นรับรู้ว่าความตายที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ค่อยๆใกล้เข้ามา ฮ่าฮ่าฮ่าเน่ลิคุยุคสมัยแบบนี้น่ะจะต้องจบลงสักวันใช่ไหมอีวานตะโกนออกไปแต่ไม่มีคำตอบกลับมาแต่ก็ไม่ได้ต้องการคำตอบอะไรด้วยเรื่องของสักวันหนึ่งน่ะเป็นเรื่องของอีวานที่ไม่มีความคุ้นเคยเลยสักนิดโลกนี้โหดร้ายเกินไปกับการที่จะมีความหวังโลกนี้เข้มงวดเกินไปกับการที่จะจมอยู่กับความสิ้นหวังแบบนั้นทั้งอดีตทั้งอนาคตไม่เกี่ยวกับคนในปัจจุบันเลยแม้แต่นิดเป็นสิ่งที่ยื่นมือไปไม่ถึงได้รับอนุญาตให้ทำได้เพียงแค่สานต่อตอนนี้วินาทีนี้ไปอย่างสุดชีวิตเท่านั้นถึงแม้ว่าอีกหนึ่งวินาทีถัดไปจะถูกลบหายไปราวกับขยะไปด้วยความคิดง่ายๆของใครบางคนก็ตามเขาทำได้ก็แค่นี้อย่างสุดชีวิตเหมือนแบบนี้เท่านั้นเขาเพียงแค่ส่งเสียงอย่างซื่อตรงออกมาเต็มที่ร้องตะโกนออกมาว่าตัวเองอยู่ที่นี่ถ้าล้มลงข้างทางก็ฝากสิ่งที่แบกไว้ให้ใครคนอื่นต่อไปมนุษย์น่ะ ทำได้แค่นี้และเสียงร้องตะโกนก็หายไปอีกหนึ่งเสียงนี่คือยุคสมัยของสงครามครั้งใหญ่มนุษย์อ่อนแอไร้พลังต้องอยู่เป็นเผ่าไม่สามารถให้ความสนใจกับความรู้สึกส่วนบุคคลได้บุคคลมีไว้เพื่อทุกคนและทุกคนก็ต้องทำเพื่อทุกคนด้วยเพื่อการนั้นถึงจะบอกไม่ได้ว่าดีที่สุดแต่ก็ต้องทำเรื่องที่เป็นไปไม่ได้มากที่สุดต่อไปเรื่อยๆด้วยการคำนวณอย่างถี่ถ้วนและไม่ทำสิ่งเปล่าประโยชน์ทำให้มนุษย์อยู่รอดไม่สิหนีรอดไปได้เปื้อนด้วยโคลนและขี้เถ้าทำลายความสุขเล็กๆทิ้งซากกระดูกไว้เบื้องหลังจนกว่าจะถึงจุดจบสงครามที่จะมาถึงในสักวันเพื่อสิ่งนั้นทำให้พวกเขาเสียสละหนึ่งเพื่อรักษาสองตัดส่วนน้อยทิ้งเพื่อส่วนมากถึงจะต้องเสียสละใครบางคนก็จะต้องถือผลลัพธ์เรื่องการช่วยทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านให้รอดเป็นเรื่องสำคัญที่สุดไม่มีที่ว่างพอจะเลือกทางอื่นนอกจากนั้นซึ่งผู้ที่บัญญัติกติกานั้นขึ้นมาก็คือตัวของลิคุเองมาถึงตอนนั้นก็ไม่มีทั้งการเสียใจภายหลังหรือการทบทวนความผิดแล้วแต่ว่าตอนที่หนีสุดชีวิตโดยไม่หันกลับไปจนมาถึงในป่าที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วทันใดนั้นลิคูก็เจอเข้ากับความรู้สึกจุกในกระเพาะเขาค่อยๆรับรู้ใบหน้าของชายที่อยู่ในความทรงจำไม่ได้ไปเรื่อยๆความรู้สึกสูญเสียที่ยากจะทนไหวกับความรังเกียจที่มีต่ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันอีวานชายที่อายุมากกว่าตนเองหนึ่งรอบเป็นชายที่กล้าหาญรอบคอบและใส่ใจผู้อื่นคนรุ่นเดียวกับลิคุไม่มีใครที่ติดหนี้บุญคุณเขาเป็นคนหลงภรรยาสุดๆแต่ก็ชักช้าทำให้กินเวลานอนมากกว่าจะได้แต่งงานทั้งหมดนั้นตัวเขาเองนั้นพูดด้วยรูปประโยคในอดีตอาเลที่ยังหลงเหลือรอยน้ำตาอยู่รอบดวงตากุมไหล่ของลิคุอย่างแรงเขาบอกว่าถ้าแบกทุกสิ่งทุกอย่างไว้แบบนั้นนายจะต้องพังแน่ๆแต่ว่าลิคุก็ยังอยู่ในสภาพมืดมนและมีดวงตาไร้แสงสว่างราวกับภูตผีเช่นเดิมลิคุบอกกับอาเลไปว่า ตอนนั้นใครสักคนก็จะสานต่อฉันเองนั่นแหละคำพูดที่ถูกพูดออกมาอย่างง่ายดายทำให้อาเลเงียบไปหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แน่ใจว่าไม่มีคนไล่ตามมาพวกเขาก็เริ่มเดินอีกครั้งที่ฝีเท้าหนักอึ้งขณะมุ่งหน้าไปยังหมู่บ้านนั้นไม่ใช่เพราะขี้เถ้าที่ทับถมกันอย่างเดียวสิ่งที่ทิ้งไว้สิ่งที่ถูกฝากมาของที่ต้องสานต่อไปให้ได้นี่ลิคุยุคสมัยแบบนี้นะสักวันจะต้องจบลงใช่ไหมอาเลกล่าวถามทั้งสองคนไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคือคำถามเดียวกับที่อีวานตะโกนออกมาเป็นครั้งสุดท้ายลิคุที่ถูกถามด้วยคำถามนั้นไม่พูดอะไรออกมาเขาได้แต่เงยหน้ามองท้องฟ้าที่มีขี้เถ้าสีน้ำเงินลอยคลุ้งคำพูดของใครบางคนผุดขึ้นมาในสมองว่าไม่มีค่ำคืนที่รุ่งเช้าไม่มาถึงจ้องมองเศษเสี้ยวเล็กๆที่อาบแสงสีแดงอ่อนลอยละล่องอยู่บนท้องฟ้าและค่อยๆทับถมกันเออ จบสิอีวานกล่าวถ้าคิดแบบนั้นถ้าไม่เชื่อแบบนั้นล่ะก็แม้แต่ตอนนี้เข่าของเขาก็จะทรุดลงเพราะความหนักอึ้งนี้ไปแล้วแล้วก็จบตอนที่ สี่สิบสาม ของเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย